มันจะเปิดนี่แป้นมงเส้าทอดหามงแรงหามันเก็บอะไรหรอคนเดียวอ๋อเข้าใจ พี่น้องนี่มเงาไหลก็เล่าวบานใจายเป็นบบเก็บบอกยว่าจงไหน,นแต่ว่ากดใส่ในตู้บริจาคให้สิบพันคิดพี่น้องยงามหล ว้าวเป็นอีกมุมหนึง่หงหะลนั่นน่จะเป็นปลาปุเตาหูกแล้วเหียนพื้นจมบ่บให้จับเลยเป็นอะไรเป็นจมบ่ให้จับเลาก็ต้องข้อลบเพจตามกดกติกาพื้นบมให้จับ้อกขบ่จับ ง้มหลาไปน้องก็ใหญ่ใหญ่แห้งภผยที่โบทันได้มามาส,สัมผัสได้ี่น้อง แขกต่างประเทศกำลังหลาหมาในมาเลาะกันด้านนี้เราเมืองอฝุ่จะพุ่หไหลออกเตืบไปแไน้อยไหลห้ง ้อมาไรเนี่ยเย็นเย็นไหน้องอันนี้จะเป็นคางเบื้องเบื้องทิศใต้เนาะจะเป็นทิศใต้ งามไปน้องพูดอดว่างงามแม่นบอกเลยนีน่เดินอีกมุมหนึ่งกลับขึ้นมาเลยพี่น้องภัยบทันเอ้มาสามารถเข้ามาได้พป่น้องไงงามเลย ขึปป้นไปภายในพฤษเกืบเลยนี่เมื่อนี่เป็นวันการเนาะคนระบา่นหนักท่องเที่ยวน่าจะโหลายปไปเลยถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นี่น่าจะหลายวันการจะบลาย เนีย่ยในเพิ่นน่าจะโบเหงียบนะพี่น้องเขาจะบบเหงียบไปตามที่เพิ่นกำหนดเนี่ยสูงแห้ง แล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบกันเท่าน,นี้ก่อนเนาะก่อนจะกันไปเล่นเก่าพี่น้องฝากนะฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์น่ะรักิูนี้ไปแล้วสบายดี